อิมมาแล้วเจ้า เซซามินจากเจียงใหม่ตี้ใครๆก็ต้องฮู้จักเจ้า ตั๋วตี้มีงานวิจัยรองรับ อิมขอแนะนำตั๋วนี้เลยเจ้า เซซามินเข้มข้น ยี่สิบ เท่า โปรแรงตี้สุดแห่งปี๋ ใผยังบ่เคยลอง บอกเลยว่าพลาดขนาดเน้อเจ้า ของดีตี้คนฮักสุขภาพ ต๋อนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะเจ้า สี่แถมหนึ่ง จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท แต่ได้ถึงห้ากระปุกเจ้า ตกกระปุกแค่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่ออันนะเจ้า คุ้มแบบต๋าแตกเลย ยังบ่กล้า จัดโปรใหญ่ ลองก่อนก็ได้เจ้า หนึ่งกระปุก สองพันแปดร้อย บาท อิมปักตะกร้าไว้หื้อแล้วนะเจ้า กดเลือกช็อปได้เลยนะเจ้า สารสกัดเซซามินเข้มข้น ยี่สิบ เท่า ตัวช่วยดูแลสุขภาพที่หลายคนติดใจมากๆค่ะ ทานแล้วรู้เรื่องจริง ลูกค้าบอกต่อกันเพียบ รีบกดตะกร้าได้เลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะคะ ซื้อวันนี้ได้สุขภาพดี ราคาดีที่สุด ไม่ต้องทักแชทให้ยุ่งยาก กดที่ตะกร้า แล้วรอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ